ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันนะครับผมก็มีร้านเติมเกมดีๆมาแนะนำเพื่อนๆนั่นเองนะครับก็ต้องนี่เลย PowerPay สะดวกรวดเร็วปลอดภัยนะครับไร้ refund ทางร้านกดเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมีเกมให้เลือกเติมมากมายนะครับโปรโมชั่นดีๆมีเพียบเลยนั่นเองนะครับแล้วก็มีเกมถังซาน สามดี ให้เราได้เลือกเติมด้วยเช่นเดียวกันนะครับใช้ ID และ Password ในการเติมนั่นเองนะครับก็มีทุกแพ็คภายในเกมเลยนะหากใครสนใจเนี่ยผมก็ทิ้งลิงก์เอาไว้ด้านล่างแล้วนั่นเองนะครับหรือว่าใครอยากจะสอบถามก็สามารถโทรสอบถามได้เลยนะครับหรือว่าจะแอดไลน์ PowerPay ไปก็ได้เช่นเดียวกันฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ สวัสดีครับวันนี้เราก็มาเจอกับช่อง สามสามศูนย์สาม Live นั่นเองนะครับวันนี้เราก็มาเจอกับเกม MU Origin สาม กันอีกเช่นเคยเนาะก็วันนี้จะเป็นวันเปลี่ยนคลาสสี่นั่นเองนะครับซึ่งมันก็จะมีให้เลือกสองสายใช่ไหมก็อันนี้คือจะเป็นตัวของอาชีพในนั่นเองครับหรือว่าอาชีพนักดาบของเรานั่นเองนะก็จะมีให้เลือกเปลี่ยนคลาสก็คือจะเป็นนักสู้กับอัศวินนั่นเองครับก็หลายๆคนอาจจะเปลี่ยนเป็นนักสู้กันเพราะว่ามันคือสาย damage นั่นเองนะครับแต่ว่าสายอัศวินเนี่ยก็โหดไม่แพ้กันนั่นเองนะก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะมารีวิวแบบคร่าวๆให้ดูในเบื้องต้นนะครับว่าตัวของอาชีพอัศวินกับอาชีพนักสู้เนี่ยอันไหนมันจะโอเคมากกว่ากันนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวผมก็จะพาไปดูเลยเนาะนี่นะครับก็จะมีให้เลือกคลาสสองคลาสคือจะเป็นนักสู้กับอัศวินนั่นเองอ่าอาชีพนักสู้นะครับจะเป็นสาย critical damage นะครับอ่าการเก็บเกี่ยวที่โหดร้ายนั่นเองนะอ่าส่วนสายอัศวินเนี่ยจะเป็นสายทั้งโจมตีและป้องกันนะครับโล่ลด damage นั่นเองนะอ่าเดี๋ยวผมเนี่ยจะพาเพื่อนไปดูตัวของนักสู้กันก่อนเลยละกันนะครับอืมนี่นะครับก็จะเป็นคลาสของนักสู้ก็จะมี skill สาม skill ดังนี้นั่นเองนะครับก็จะเป็นตัวของคลั่งไคล้นะครับแล้วก็จะเป็นอ่าลมวายุเนาะแล้วก็อ่า skill ที่สามจะเป็นตัดคลั่งแค้นนั่นเองนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดู skill แรกกันก่อนก็หลายๆคนน่าจะเห็นแล้วนะครับคือมันเป็น buff เนาะ skill นี้มันจะเป็น buff นั่นเองนะครับอ่ะผมไม่สามารถกดดูรายละเอียดได้เดี๋ยวผมเนี่ยจะกดดูอ่าข้างในแล้วกันนะครับไม่รู้ว่าข้างในมันจะกดได้หรือเปล่านะอ่ะแล้วก็ต่อมานะครับจะเป็นตัวของอ่าลมวายุใช่ไหมก็คือจะเป็น skill แทงนั่นเองนะครับอ่าใครที่เล่นใน พี ซี หรือว่าเล่น MU หนึ่งมาเนี่ยก็น่าจะคุ้นเคยกันนั่นเองครับคือก็จะมี skill แทงเนาะอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับอ่ะต่อมานะครับก็จะเป็นตัวของตัดข้างแค้นนะครับอ่ะตัวนี้เนี่ยจะเป็น skill กระโดดเข้าไปนะครับแล้วก็จะทำ damage หลายฮิตนั่นเองนะครับก็คือจะเป็น damage แบบหมู่นั่นเองนะ damage มุมกว้างนั่นเองนะครับอ่ะโอเคเนาะแล้วก็ต่อมาจะมี skill passive skill passive เนี่ยก็จะมีทั้งหมดหลายรูปแบบนั่นเองนะครับอ่ะเริ่มจากคลาสสี่ละกันเดี๋ยวผมจะเอาแค่คลาสสี่ก่อนนะครับเพราะว่าคลาสห้าเนี่ยมันก็จะต้องเปลี่ยนคลาสห้าก่อนถึงจะอัพได้นั่นเองนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวเริ่มจากคลาสสี่ละกันคลาสสี่นะครับหลังจากที่เราเปลี่ยนมาแล้วเนี่ยเราจะเลือกได้แค่สอง skill นะครับก็คือจะเป็น skill awake ในเบื้องต้นนะครับก็คือ skill หนึ่งกับ skill ที่สองนั่นเองนะอ่ะก็สามารถ awake ได้นั่นเองนะครับก็คือจะเป็นพัฒนา skill นะครับตัดฉีกขาดนะครับ damage เพิ่มขึ้นถึง สอง องร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็สามารถปล่อยเคลื่อนที่นั่นเองนะแล้วก็จะมีอัตรา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพิ่มเอฟเฟกต์เลือดไหลให้กับเป้าหมายนั่นเองนะอันนี้คือจะเป็น skill ที่หนึ่งนะครับ skill ต่อมาจะเป็น skill หมุนนั่นเองนะครับหรือว่า skill ที่สองนั่นเองนะครับก็ skill นี้จะพัฒนา skill มานั่นเองครับก็คือจะเป็นตัดวนกลับนะ damage เพิ่มขึ้นถึง สี่ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็จำนวนขั้นของ damage เพิ่มขึ้นถึง สี่ ขั้นนั่นเองนะครับแล้วก็การปล่อยตัดลมหมุนเนี่ยจะอัญเชิญตัดลมนะครับเพิ่มเติมอีก เจ็ด ขั้นสร้าง damage ให้กับศัตรูนั่นเองนะครับ damage ตัดลมนี่ก็คือจะเป็น damage พายุนั่นเองนะครับอ่ะโอเคเนาะต่อมานะครับก็จะเป็น skill passive แล้วนั่นเองนะครับอันนี้คือจะเป็น skill passive นั่นเองนะก็คือจะเป็นบีบคอนะครับอันนี้คือเริ่มจาก skill ที่หนึ่งนะ damage skill มีอัตรา สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่จะเพิ่มสถานะเลือดไหลให้กับศัตรูนะสร้าง damage skill ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกวิคงอยู่ สี่ วินั่นเองนะก็คือจะมีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่ศัตรูเนี่ยจะติดเลือดไหลแล้วถ้าศัตรูติดเลือดไหลนะครับก็จะทำ damage ทุกๆ สี่ วินั่นเองนะครับก็แต่ละวิเนี่ยจะทำ damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับอ่ะโอเคเนาะแล้วก็เปิดใช้งานเนี่ย cooldown หนึ่งวินะครับแล้วก็จะสร้าง damage เพิ่มขึ้นอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ให้กับศัตรูภายใต้สถานะเลือดไหลนั่นเองนะครับก็ถ้าศัตรูติดเลือดไหลเนี่ยเราก็จะตีแรงขึ้นอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะอ่ะโอเคเนาะต่อมานะครับก็จะเป็น skill passive อันสุดท้ายนั่นเองนะครับก็คือจะเป็น skill นี้นั่นเองนะก็คือจะเป็น skill ชาร์จอาวุธนะครับก็ skill นี้เนี่ยเมื่อเราปล่อย skill นะครับจะมีอัตรา สิบเปอร์เซ็นต์ นะได้รับเอฟเฟกต์ชาร์จอาวุธนะครับหนึ่งชั้นเนาะสามารถทับซ้อนได้ สาม ชั้นนั่นเองหลังจากนำไปคือตัวอักษรมันขาดหายไปนั่นเองนะครับก็ขออภัยด้วยนั่นเองนะก็จะฟื้นฟูเนี่ย เอช พี สูงสุดนะครับให้กับตัวเราเองนั่นเองนะในอัตราส่วนเท่าไหร่ก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับก็เดี๋ยวถ้ามันดูได้ข้างในเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะเพิ่มเติมให้แล้วกันนะครับอ่าโอเคเดี๋ยวทีนี้เราไปดูตัวของ skill สักหน่อยแล้วกันนะครับสำหรับตัวของคลาสนักสู้นะครับว่ามันเป็นยังไงบ้างนั่นเองนะก็กดทดลองอาชีพเลยแล้วกันนะครับอ่ะกดเข้ามาเลยเนาะหลังจากที่เราเข้ามาแล้วนะครับก็จะมีให้เราเนี่ยทดลอง skill นั่นเองนะครับก็แต่ว่า skill passive เนี่ยจะจะแตกต่างไปนั่นเองครับจะไม่เหมือนคลาสที่สี่ที่เราดูนั่นเองเนาะก็จะมีแค่บีบคอนะครับอ่ะแล้วก็จะเป็นพลังแห่งพายุใช่ไหมน่าจะเป็นสองอันนี้นะแต่ว่าอันท้ายเนี่ยมันเปลี่ยนไปนั่นเองนะโดยปกติแล้วเนี่ยอันท้ายคือจะเป็นชาร์จอาวุธใช่ไหมแต่อันนี้คือจะเป็นกระหายเลือดนั่นเองครับก็น่าจะอยู่ในคลาสอื่นนั่นเองนะครับสำหรับสำหรับ skill นี้นะ skill นี้เนี่ยจะเป็นอ่าเอฟเฟกต์ดูดเลือดนั่นเองนะครับก็ถือว่าดีนะสำหรับผมนะครับอ่ะแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะมาดู skill ตัวของนักสู้แล้วกันนะครับแต่ละ skill เนี่ยก็จะมีเอฟเฟกต์ที่มันต่างกันออกไปนั่นเองนะครับอย่างเช่น skill หมุนเนี่ยจะมีเอฟเฟกต์ตัวของนี่เลยทรราชนะครับก็คือจะเป็นตัวของอ่าล้าง debuff ต่างๆนานานะครับหรือว่าการ debuff อ่าพวกแช่แข็ง stun ใบอะไรแบบประมาณนี้นั่นเองนะครับก็สามารถล้างได้นั่นเองนะสำหรับ skill นี้นั่นเองต่อมานะครับก็คือ skill พุ่งอันนี้คือไม่มีอะไรเลยครับก็คือเป็นปกติปกติเลยนะ damage โจมตีก็คือปกติแต่รู้สึกว่าน่าจะวิ่งไวขึ้นนะรู้สึกว่าว่าว่าจะวิ่งไวขึ้นหรือเปล่านี่คือไม่ไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับเห็นไหมดูความแตกต่างคือจากที่เราวิ่งแบบปกติเนี่ยเหมือนอ๋อโอเคครับคือเป็น damage โจมตีธรรมดานั่นเองนะที่มันจะเนี่ยตีไวนะครับนี่สังเกตดูดูได้เลยนะถ้าเราเดินแบบปกติถ้าเราแบบไม่โจมตีปกตินะครับก็จะทำให้เราเนี่ยวิ่งช้านะครับแต่ว่าถ้าเรา ตีปกตินะครับนี่ก็จะวิ่งไวนั่นเองนะเห็นไหมวิ่งไวแบบมากๆเลยนั่นเองนะครับสามารถไล่ทันได้เลยนะเออก็โอเคนะครับสำหรับคลาสนักสู้นะต่อมานะครับก็จะเป็น skill ตัวของเบ่งพลังนั่นเองนะครับคือจะเป็น buff นั่นเองนะอ่ะกด buff เลยปุ๊บ นี่นะครับก็จะมี buff ข้างคล้ายอยู่นั่นเองครับก็โจมตีเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ speed ร่ายเวท skill เนี่ยเพิ่มขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับก็คือจะทำให้เราเนี่ย skill ออกไวนั่นเองนะเออแล้วก็ต่อมานะครับจะเป็น skill แทงนะอันนี้คือผมดู buff ไม่ทันจริงๆนะขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าพอผมกดปุ๊บเนี่ยมันหายเลยนั่นเองครับคือมันน่าจะอยู่แค่ประมาณ ศูนย์จุดห้า วิหรือเปล่านั่นเองนะก็โอเคเรานะครับก็กดแทงได้ปกติเลยแต่ว่าถ้ากดแทงแบบปกติเนี่ยมันจะแทงแค่ทีเดียวนะครับนี่กดปุ๊บเนี่ยเห็นไหมมันจะแทงแค่ทีเดียวแล้วคือ skill นี้สามารถกดค้างได้ก็คือจะแทงเป็นหลายฮิตนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวผมเนี่ยรอมัน cooldown อีกรอบนึงเดี๋ยวผมก็จะ test ให้ดูนะครับนี่เดี๋ยวผมเนี่ยจะกดค้างนั่นเองนะครับปุ๊บนี่เห็นไหมมันก็จะแทงแบบหลายฮิตนั่นเองนะครับอ่าแบบนี้เลยอ่ะต่อมานะครับก็จะเป็น skill สุดท้ายนะครับซึ่ง skill สุดท้ายเนี่ยก็จะมีสถานะเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าผมก็ดูไม่ทันเหมือนกันนะเพราะว่ามันจะคล้ายๆกับตัวของแทงเลยอ่ะเพราะว่าพอกดปุ๊บเนี่ยมันจะหายไปเดี๋ยวให้ทุกคนเนี่ยสังเกตที่ตัวของอ่ะค่าพลังลบนะครับมันจะมี buff ขึ้นมานะเวลาผมกดใช้ skill นั่นเองอ่ะเดี๋ยวผมจะกดใช้ดูปุ๊บเข้าไป อ่ะเห็นไหมมันจะมี buff อยู่นะครับแต่ว่าผมเนี่ยดูไม่ทันครับเพราะว่ามันไปไวมากนั่นเองครับก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่ามันคือสถานะอะไรนั่นเองนะครับก็ขออภัยด้วยละกันนะครับอ่ะก็คร่าวๆสำหรับคลาสนักสู้จะเป็นอารมณ์ประมาณนี้นั่นเองนะครับอืมก็ถือว่าโอเคนะคือสาย damage critical เลยนั่นเองครับก็นี่จะปาดปั๊บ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 แบบนี้เลยนะแล้วก็จะปล่อยพายุมาแล้วก็วิธีการ combo ของอาชีพในในความคิดผมเองหรือว่าผมเอามา adapt เองนะครับก็วิธีการเล่นถ้าเราเล่น skill แบบนี้เนี่ยสำหรับมือใหม่หรือว่าใครที่ตั้ง skill เหมือนแบบนี้อยากจะเล่นแบบนี้เนี่ยก็ combo เนี่ยจะเล่นเป็นแบบนี้ก็ได้นั่นเองนะครับหนึ่งเลยเราก็พุ่งไปแบบปกตินะพุ่งไปก่อนนะครับนี่กด skill ที่สองก่อนพุ่งไปปึ้งแล้วก็ buff ครับแบบนี้เลยแล้วก็กระโดดไปปุ๊บแล้วก็แทงครับปุ๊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 บแล้วก็ค่อยปาดทีหลังก็ได้นะอ่ะจะเป็นอารมณ์ประมาณนี้ก็ได้ครับหรือเราจะโดดเข้าหาไปอ่าหรือว่าเราจะพุ่งเข้าไปหาไปก่อนแล้วก็ค่อย buff นะครับ buff ปุ๊บแล้วก็แทงเลยนั่นเองนะครับเพราะว่า skill ตัวของ buff ตัวนี้เนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยร่าย skill ได้ไวขึ้นนั่นเองนะครับก็จะทำให้เราเนี่ยใช้ skill ได้แบบเสร็จแบบไวมากนะครับอ่ะเดี๋ยวผมเนี่ยจะทำแบบ combo อีกรอบหนึ่งละกันนะครับอ่ะก็ให้เราเนี่ยพุ่งไปก่อนพุ่งไปปุ๊บแล้วก็ buff ครับปุ๊บแล้วก็แทงเลยปุ๊บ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 อ่ะเสร็จแล้วครับแล้วก็กระโดดครับปึ้มแล้วก็หมุน อ่าแบบนี้ก็ได้เหมือนกันครับหรือว่าใครอยากจะหมุนก่อนก็อันนี้คือแล้วแต่เลยนั่นเองนะครับก็ไม่ว่ากันนั่นเองนะอ่ะอันนี้คือจะเป็นอ่าแบบการออก skill ในเบื้องต้นที่ผมเนี่ยสามารถ test ให้ได้นั่นเองนะครับเออเพราะว่าเราก็ไม่สามารถเลือก skill อื่นๆมาสับเปลี่ยนได้อะไรอย่างเงี้ยเออก็ขออภัยด้วยละกันอ่ะโอเคสำหรับคลาสนักสู้จบไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูคลาสอัศวินกันบ้างนะครับว่าคลาสอัศวินเป็นยังไงกันบ้างนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นการเปลี่ยนคลาสของอัศวินนั่นเองครับซึ่งคลาสอัศวินเนี่ยคนก็นิยมเล่นกันมากนั่นเองนะครับในเซิร์ฟนอกนะเพราะว่ามันเก่งใน guild war มากๆนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวผมเนี่ยจะพาไปดูแล้วกันว่ามันเก่งยังไงนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวเราเริ่มดูจาก skill กันก่อนแล้วกันนะครับว่ามันเป็นยังไงบ้างอ่ะ skill แรกนะครับจะเป็น skill ถือโล่นั่นเองอ่ะก็ดูภาพ skill เนี่ยก็จะเป็นอารมณ์ประมาณนี้เลยนะครับอ่าแล้วก็ skill ต่อมาจะเป็นโล่บินครับอ่าโล่บินเนี่ยเราสามารถกดค้างได้นะก็ปาไปปึ้มนี่ระยะไกลนะครับก็สามารถโจมตีระยะไกลได้ก็ถือว่าโอเคนั่นเองนะแล้วก็ต่อมานะครับจะเป็น skill ปราบปรามโล่นั่นเองนะครับนี่ก็อาจจะดึงอ่าพวกคนที่อยู่รอบกายเราเนี่ยเข้ามาหาเรานั่นเองนะครับอ่าโอเคจะเป็นอารมณ์ประมาณนี้เนาะต่อไปนะครับจะเป็น skill passive skill passive เนี่ยผมก็จะเอาแค่คลาสสี่เท่านั้นนะครับเพราะว่าคลาสห้าคลาสหกเนี่ยมันยังอีกนานนั่นเองนะครับเดี๋ยวก็ค่อยว่ากันละกันพอเราเปลี่ยนคลาสปุ๊บเนี่ยเราจะใช้ได้แค่คลาสสี่เท่านั้นนะครับก็โอเคอ่ะเริ่มจาก skill แรกนะครับ skill แรกเนี่ยก็คือจะเป็น skill ที่หนึ่งกับ skill ที่สองเหมือนกันเป๊ะๆเลยแต่ว่าอันนี้คือจะเป็นภาพสีฟ้าแล้วนะครับก็น่าจะเป็น ซี ซี แหละอ่ะดูจากท่านะครับเดี๋ยวเริ่มจาก skill ที่หนึ่งนะครับ skill ที่หนึ่งเนี่ยก็จะพัฒนา skill มาครับก็คือตัดฉีกขาดเหมือนกันเลย damage skill เพิ่มขึ้นถึง สองร้อยเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับแล้วก็สามารถปล่อยเคลื่อนที่นั่นเองและจะมีอัตรา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับฟื้นฟู สองเปอร์เซ็นต์ เอช พี สูงสุดของตนเองก็คือจะดูดเลือดนั่นเองนะครับอ่ะจะเป็นอารมณ์เหมือนว่าดูดเลือดนั่นเองนะครับก็ถือว่าไม่แย่นะครับอืมอ่ะต่อมานะครับก็จะเป็น skill ถัดไปอ่ะจะเป็น skill ตัวของอ่ะพัฒนา skill ตัดวนกลับนั่นเองนะครับก็คือจะเป็น skill หมุนนั่นเอง skill หมุนนะครับก็ damage เพิ่มขึ้นถึง สี่ร้อยห้าเปอร์เซ็นต์นะครับจำนวนขั้นเนี่ยของ damage นะครับเพิ่มขึ้นถึงสองชั้นนั่นเองนะและการปล่อยตัดลมหมุนเนี่ยจะมีอัตรา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับสร้างเอฟเฟกต์พิการให้กับศัตรูนั่นเองก็คือลด speed ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แต่เปรียบเทียบกับตัวของคานักสู้เนี่ยจะปล่อยเป็นพายุมาก็คือจะทำ damage เพิ่มนั่นเองนะครับแต่ว่าอันนี้เนี่ยจะลด speed นั่นเองนะก็ถือว่าโอเคนั่นเองนะครับอืมก็คือจะเป็นสาย ซี ซี แหละเอาง่ายๆอ่ะต่อไปนะครับก็จะเป็นตัวของ skill passive นั่นเองนะครับก็จะเป็น passive ของ skill อัศวินนั่นเองครับจะมีแค่สอง skill เท่านั้นนะครับหลังจากที่เราเปลี่ยนคลาสมาแล้วนะฮะเออก็โอเคเนาะอ่ะก็กดเข้ามานะครับก็คือจะเป็น skill พิการเอฟเฟกต์พิการนะครับก็จะอ่าการปล่อย skill มีอัตรา สิบเปอร์เซ็นต์นะครับที่จะเพิ่มสถานะพิการให้กับศัตรูนั่นเองจะ speed ลดลงอ่ะลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เนาะแล้วก็เป็นเวลาสี่วินะครับและจะสร้าง damage เพิ่มขึ้นอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ให้กับศัตรูอ่าภายใต้สถานะพิการนั่นเองนะครับก็เราก็จะตีแรงขึ้นอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ถ้าศัตรูติดสถานะพิการนั่นเองนะอ่าโอเคเนาะแล้วก็ passive ต่อมานะครับจะเป็น passive สุดท้ายแล้วนั่นเองนะครับนี่ก็จะเป็นบล็อกโล่อ่าจะเป็น passive ของบล็อกโล่นะครับเมื่อถูกโจมตีนะครับจะมีอัตรา เก้าเปอร์เซ็นต์ได้รับเอฟเฟกต์บล็อกนั่นเองนะครับเอฟเฟกต์บล็อกเนี่ยคือดีมากๆนะทุกคนนะคือเราจะเห็นได้ชัดเจนเลยครับว่าเราโดน damage บล็อกหรือว่าเราโดน damage ธรรมดานั่นเองครับคือเราจะเห็นได้ชัดเลย หลังจากที่เราเนี่ยโดน damage ปุ๊บเนี่ยมันจะขึ้นบล็อกทันทีเลยนะครับอ่ะมันจะขึ้นว่าคำว่าบล็อกเลยนะแล้วก็จะเป็นตัวของ damage ที่เราได้รับครับคือมันจะเห็นผลได้ชัดเจนนะครับคือถือว่าดีมากนะสำหรับตัวของเอฟเฟกต์บล็อกนะครับเออแล้วก็จะลด damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา หนึ่งจุดห้า วินะครับแล้วก็ cooldown อยู่ที่ หกสิบ วินั่นเองครับอันนี้คือจะเป็น skill passive นะทุกคนก็คือจะเป็น skill ติดตัวนั่นเองนะสอง skill อ่ะโอเคเดี๋ยวทีนี้เราจะไปทดลองเล่นดูแล้วกันนะครับว่ามันเป็นแบบไหนมันเป็นยังไงนั่นเองนะอ่ะกดทดลองเลยครับหลังจากที่เราเข้ามาแล้วนะครับก็จะเห็นได้ชัดว่าอ่ะตัวของ ชุดเนี่ยก็จะแตกต่างกันกับตัวของคลาสนักสู้นะครับอ่าคลาสนักสู้เนี่ยจะเป็นชุดแดงใช่ไหมก็คือจะสื่อให้รู้นะครับว่าตัวนั้นนะคือตัว damage นั่นเอง ส่วนตัวของอ่าดาบโล่เนี่ยจะเป็นสีฟ้านั่นเองนะครับก็โอเค เดี๋ยวทีนี้เราจะมาลอง test ดูแล้วกันนะครับว่าตัวของอ่าคลาสอัศวินเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนั่นเอง เริ่มจากการโจมตีธรรมดาเลยว่าเป็นยังไงบ้าง การโจมตีธรรมดาก็ยังวิ่งไวอยู่เหมือนกันนั่นเองนะครับแสดงว่า passive เนี่ยน่าจะเหมือนกันนะเพราะว่ามันวิ่งไวมากครับลองสังเกตดูดีๆนะอ่ะจากที่เราไม่ตีหยุดตีเนี่ยเราจะวิ่งช้าเนาะแต่ว่าถ้าเราตีธรรมดานะครับนี่วิ่งไวละอ่ะเอาไว้ไล่นั่นเองนะครับก็ถือว่าโอเคเลยอ่าโอเค อันนี้คือจะเป็นสำหรับการโจมตีปกตินั่นเองนะเดี๋ยวเราเริ่มจาก skill ที่หนึ่งแล้วกันนะครับว่า skill ที่หนึ่งมันทำอะไรได้บ้างเนาะอ่ะก็กดใช้เลยปึ้งเข้าไปฮะนี่นะฮะก็จะมอบเอฟเฟกต์ให้เราก็คือจะเป็นโล่นะครับดูดซับ damage สิบเปอร์เซ็นต์นะครับอ่ะดูทันไหมถ้าดูไม่ทันก็ขออภัยด้วยนะครับเออก็คือจะดูดซับ damage ให้กับเรานะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะโอเคเนาะสำหรับ skill ที่หนึ่งนะครับอ่ะต่อมาก็ skill พุ่งนะครับซึ่ง skill นี้ไม่มีอะไรเลยนะครับอ่ะก็เหมือนปกติทั่วไปนะครับก็คือพุ่งเข้าหาเนาะแล้วก็ต่อมานะครับจะเป็นตัวของอ่าโล่นั่นเองนะครับ skill นี้นะครับจะมอบสถานะพิเศษให้กับเรานั่นเองนะครับก็คือจะอ่ากันพวก ซี ซี นั่นเองก็คือเป็นสถานะทรราชนั่นเองนะครับอ่ะปุ๊บนี่กดใช้ไปปุ๊บนี่เห็นไหมเราจะได้สถานะทรราชนะครับก็จะกันพวกเอฟเฟกต์มึนงง stun ใบแช่แข็งต่างๆนานานะครับก็จะกันพวก damage พวกนี้หรือว่าการ ซี ซี นั่นเองอ่ะเรียกง่ายๆอ่ะประมาณนั้นเนาะแล้วก็ต่อมานะครับจะเป็นตัวของปาโล่นั่นเองนะครับก็คือสามารถกดค้างได้หรือว่าเราจะกดได้เลยนะอ่ะกดแบบปกติก็ทำได้เลยนะครับนี่ปุ๊บเนี่ยมันก็จะปาไปเลยอ่ะประมาณนี้นะครับซึ่งตัวของปาโล่เนี่ยจะไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเลยนะต่อมานะครับก็จะเป็นตัวของการที่จะดึงมอนเข้ามาหาเรานะครับอ่ะจะเป็น skill สุดท้ายนะนี่ดึงมอนเข้ามาปุ๊บ อ่านี่จะเป็นอารมณ์ประมาณนี้เลยซึ่งก็จะไม่มีเอฟเฟกต์อะไรมากครับอ่ะประมาณนี้เนาะแล้วก็โล่ก็สามารถชาร์จได้นะครับกดค้างชาร์จได้เลยนี่ปื๊ดเข้าไป ปรับเข้าไปนี่เห็นไหมก็ถือว่าแรงนะถือว่าแรงนะครับอ่ะการชาร์จโล่ปลาเนี่ยก็ถือว่าแรงอยู่นั่นเองอ่ะโอเคก็คร่าวๆจะเป็นอารมณ์ประมาณนี้นะครับซึ่งตัวของ passive skill เนี่ยไอ้พวกนี้นะครับที่มันขึ้นมาเนี่ยมันจะเป็นคลาสหลังๆหรือว่าคลาสแบบคลาสห้าคลาสหกอะไรเงี้ยมันอีกไกลครับก็ใช้เวลาอยู่พอสมควรนะก็เดี๋ยวเราค่อยมาเจาะจงกันละกันนะครับว่ามันต้องอัพอะไรบ้างอะไรยังไงบ้างเนาะอ่ะโอเคเนาะก็โอเค skill combo นะครับของอาชีพอัศวินเนี่ยก็ทำไม่ยากครับก็จากที่ผมแบบ adapt เองนะเอออันนี้คือแบบทำเองเลยนะคือเราก็อ่ะถ้าเราใช้ skill แบบนี้นะครับอ่ะ combo เนี่ยต้องทำยังไงนะครับก็นี่เลยพุ่งไปก่อนนะครับพุ่งไปปุ๊บเนี่ยแล้วก็ดึงมอนเข้ามาครับอ่ะดึงมอนเข้ามาแล้วก็ skill ที่หนึ่งครับอ่าแล้วก็ค่อยตัวของเปิดโล่นั่นเองเพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันจะเปิดโล่ค้างนั่นเองครับนี่อ่ะจะเป็นอารมณ์ประมาณนี้เนาะสำหรับคลาสตัวของอัศวินนะครับก็จะมีตัวของ damage สองเท่านั่นเองครับคือมันจะโหดมากๆนะในช่วง late game นะครับเพราะว่ามันมี damage สองเท่านั่นเองอ่ะเดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับอ่ะหยุดวิธีปะทะนี่คือจะเป็น skill passive ตัวนี้เลย ซึ่งมันจะปลดในคลาสที่ หก หรือเปล่าหรือว่าคลาสที่เจ็ดเนี่ยแหละผมจำไม่ได้นะครับคือมันก็อีกไกลอยู่นั่นเอง แต่ว่าถ้าเราปลดได้แล้วเนี่ยคือมันก็โหดมากๆนะเพราะว่ามันจะทำให้เราเนี่ยตีโจมตี สอง เท่านะครับสมมติว่าเราตีไปล้านหนึ่งเนี่ยเราจะเป็น สอง ล้านเลยนะเออถ้ามันติด damage สองเท่านะครับคือมันโหดมากนะบอกไว้ก่อนครับเออแต่ว่า damage เนี่ยอาจจะสู้อ่าตัวของ นักสู้ไม่ได้ในตอนแรกนะครับในที่เราเปลี่ยนคลาสมาคลาสสี่เนี่ยเพราะว่ามันเพิ่งเริ่มต้นนั่นเองนะอ่ะก็จะเป็นอารมณ์ประมาณนี้นั่นเองนะครับก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับสำหรับตัวของอาอาชีพ Knight นะครับก็ผมน่าจะอธิบายแบบไม่ค่อยละเอียดมากก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับก็ขอให้เพื่อนๆเข้าใจก็พอแค่นั้นเอง <laughs> อ่าโอเคก็คลิปนี้ก็น่าจะจบแล้วนั่นเองครับก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วเนาะก็ใครที่ชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนั่นเองนะก็เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนั่นเองสวัสดีครับ